กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ชุด1เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องพอดีว่าแอดมินน่ะเมื่อวานนะคะแสบตามากเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เลิกงานมานะคะ รีบอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จ ว่าพักสายตาสักนิดหนึ่งนะคะ หลับยาวเลยนะคะ ตื่นอีกทีหนึ่งนะคะ ตี 4นะคะ ก็มาอัดคลิปนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะขึ้นมาไลฟ์สดนะคะ ว่าจะไปหาซื้อยาหยอดตามาเนาะพี่น้อง พี่น้องแสบตาจนน้ำตาไหลเลยนะคะ เงินหลายพี่น้องเอ้ยแอดมินก็ได้เนาะโอเคนะคะ เราก็มาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะฮานอยชุด1เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่น8เนาะเด่น8รูด8นะคะ เมื่อวานก็มานะคะ มา83นะคะ83ฮานอยปกตินะคะ เข้าบนนะ มาตัวเน้นนะ มาตัวชอบนะคะ แล้วก็จะเป็น28นะคะ28 2882นะคะ เข้า2คู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินนะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะนี่นะคะ ของวันที่21นะคะ ของเมื่อวานนะคะ เห็นไหมพี่น้อง ไม่ได้จกตานะคะไม่ได้พูดโกหกนะ เนี่ยมาจริงๆนะคะดูวันที่นะคะเห็นไหม เข้ามา2นอยนะคะ ฮานอยปกติและ VIP นะคะมาบนหมดเลยเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ บางทีบางท่านนะคะก็บอกว่า พูดนานไปนะคะอะไรเงี้ยแอดมินก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางทีแอดมินก็ไม่มีเพื่อนคุยนะคะก็เลยคุยหน้ากล้องนะคะ เนาะ เราก็มารับชมนะคะฮานอยชุด1เม็ดเดียวนะคะแอดมินก็ได้เขียนไว้แล้วนะคะ เขียนเสร็จสรรพไว้แล้ว ขออนุญาตปิดข้างบนนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งนะคะตารางก่อน ตารางก็เปื่อยหมดแล้วพี่น้อง แอดมินมีตารางของแอดมินเหมือนกันนะคะ วันพุธนะ วันพุธก็จะมีนะคะ มี5มี4มี9 5 4 9 2 8นะคะตารางกำลังวันนะคะ วันพุธนะคะ ตารางกำลังวันนี้ ใช้ได้นะใช้ได้ ทุกวันพุธนะคะแอดมินจดไว้ ใครอยากตามแอดมินจดไว้ได้เลยนะคะตารางกำลังวันของแอดมินนะคะ แอดมินหาสูตรใหม่มาเนาะ หาสูตรใหม่มาได้นะคะ ก็ไม่เชิงว่าสูตรใหม่นะแต่ว่าก็ใช้สูตรนี้เอามาเป็นตัวเจาะนะคะ <coughs> ส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นวันนี้ให้0นะ ชอบ0นะคะ โอเคนะคะเราก็มารูด0กันนะคะ ก็จะมีนะคะมี00นะคะ01 02 03 04นะคะ ก็จะเป็น05นะคะ06 07 08 09นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี09 03นะคะ 00 01นะคะ แล้วก็จะเป็น 05 นะคะ 5 คู่นะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ ค่าปากกาค่ากระดาษนะคะ จะได้ถูกทุกวันถูกตลอดถูกทุกรอบนะคะ ยิ่งถูกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเนาะแอดมินแปะนะคะ แปะไว้ให้นะคะ ใครอยากแอด ID Line แอดมินก็แอดมาได้นะคะ เป็น Line ฟรีนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างดีกว่านะคะ เนาะ ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ สมุดปากกาเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อนะคะ ขันทองนะคะ ID Line นะคะ ID Line KHANTONG นะคะ 170507 นะคะ แอดมาได้นะคะ เป็น LINE ฟรีนะคะ ก็ขอวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ กันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า